สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะชวนมาคุยกันเรื่องสถานที่ที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อนะคะ ที่จังหวัดอุดรธานี ป่าคำชะโนดค่ะ
ครับผมหรือวังนาคินคำชะโนดที่คนเรียกกันติดปากนะครับ
ใช่ค่ะ คือที่นี่เนี่ยมีเรื่องราวมีความเชื่อที่น่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะเรื่องพญานาค ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา
ครับ เป็นศูนย์รวมความศรัทธาที่สำคัญเลย
วันนี้เราเลยอยากจะมาลองเจาะลึกข้อมูลกันดูค่ะว่า เอ๊ะ อะไรทำให้ที่นี่มันพิเศษ แล้วก็ตำนานเด่นๆมีอะไรบ้าง รวมไปถึงถ้าเราจะไปต้องทำตัวยังไง มีข้อปฏิบัติอะไรบ้าง
เป็นประเด็นที่ดีเลยครับ เพราะคำชะโนดเนี่ยไม่ใช่แค่แหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับ แต่เป็นพื้นที่ทางความเชื่อที่ลึกซึ้ง การเข้าใจเรื่องราวเบื้องหลัง ทั้งตำนานทั้งข้อปฏิบัติเนี่ยสำคัญมากครับ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ จุดที่น่าสนใจมากๆอย่างแรกเลยนะคะ คือความเชื่อพื้นฐานเลย ที่ว่าป่าคำชะโนดเนี่ยไม่ใช่แค่ป่าธรรมดาบนโลกเรา
ครับ
แต่เหมือนเป็นจุดเชื่อมต่อค่ะ เป็นประตูมิติอะไรทำนองนั้นเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์ กับเมืองบาดาลที่อยู่ของพญานาค
อ๋อครับ แนวคิดเรื่องประตูมิติ หรือภพภูมิซ้อนทับกันนี่น่าสนใจนะครับ
ใช่ไหมคะ มันดูแบบมีความลึกลับน่าค้นหา
ใช่ครับ แล้วที่คำชะโนดเนี่ยมันพิเศษตรงที่เชื่อมโยงชัดเจนกับองค์พญานาคที่คนนับถือมากๆ ก็คือองค์ปู่ศรีสุทโธกับองค์ย่าศรีปทุมมา
ค่ะ
ตามความเชื่อท่านก็เป็นผู้ปกครองเมืองบาดาล แล้วก็ยังเป็นผู้ปกปักรักษาป่าคำชะโนดนี้ด้วย มันเลยทำให้ที่นี่มีความหมายมากกว่าป่าทั่วไป กลายเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไปเลย
พอพูดถึงเรื่องการปกปักรักษา ก็นึกถึงตำนานเด่นเรื่องแรกเลยค่ะ เกาะลอยน้ำ อันนี้คลาสสิกมาก
ครับผม เรื่องนี้ดังจริง
คือลักษณะของคำชะโนดเองก็เป็นเกาะกลางน้ำอยู่แล้วนะคะ อยู่ในอ่างเก็บน้ำกุดขาม
ครับ
แล้วเรื่องเล่าที่น่าทึ่งมากๆก็คือ ไม่ว่าน้ำจะท่วมใหญ่แค่ไหน บริเวณรอบๆเนี่ยท่วมหมด แต่ตัวเกาะคำชะโนดเนี่ยไม่จม
อืม
ซึ่งข้อมูลที่ได้มาบอกว่าชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นเพราะปาฏิหาริย์ขององค์ปู่นี่แหละค่ะที่ช่วยไว้
ตำนานเกาะลอยน้ำนี่ถ้ามองในเชิงสัญลักษณ์นะครับ มันน่าสนใจมาก
ค่ะ ยังไงคะ
คือมันไม่ใช่แค่การแสดงอิทธิฤทธิ์นะครับ แต่มันเหมือนเป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากๆ ระหว่างพญานาคกับน้ำ
อ๋อค่ะ
ซึ่งน้ำเนี่ยเป็นแก่นของตำนานพญานาคอยู่แล้ว ทีนี้พอเกาะไม่จมน้ำเนี่ย คนก็ตีความว่านี่คือการแสดงพลังอำนาจเหนือธรรมชาติ การควบคุมธรรมชาติได้
เข้าใจแล้วค่ะ
และเป็นการยืนยันด้วยว่าพญานาคยังอยู่ ยังดูแลปกป้องที่นี่จริง ๆ มันสร้างความมั่นใจความอุ่นใจให้คนที่ศรัทธามากๆเลยครับ
ซึ่งพลังความเชื่อนี้มันไม่ได้มีแค่เรื่องธรรมชาติอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ามันถูกเล่าขานไปในเรื่องที่ฟังแล้วอาจจะขนลุกนิดๆด้วย
ครับ หมายถึงเรื่องไหนครับ
ตำนานที่ทำให้คำชะโนดดังไปทั่วประเทศเลยค่ะ เรื่องผีจ้างหนัง
อ๋อ เรื่องนี้เอง ดังมากจริง ๆ ครับ
ในข้อมูลที่เรามีเล่ารายละเอียดว่ามีคณะหนังกลางแปลง ถูกจ้างด้วยเงินเยอะมากให้ไปฉายหนังกลางป่าคำชะโนดเลยตอนกลางคืน
ครับ
พอไปถึงก็เจอแต่บรรยากาศแปลกๆ วังเวง คนดูก็นั่งนิ่งๆ ไม่พูดไม่จา
อืม
พอฉายเสร็จกลับออกมาถึงได้แบบ เอ๊ะ หรือว่า คนที่เราฉายหนังให้ดูเมื่อคืน อาจจะไม่ใช่คนจริง
ใช่ครับ เรื่องนี้ถูกเอาไปสร้างเป็นภาพยนตร์ด้วย ยิ่งตอกย้ำความเชื่อความลึกลับเข้าไปอีก
ๆ มันยิ่งทำให้ภาพของคำชะโนดดูแบบว่า มีมิติที่ลึกลับ น่ากลัวเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ
ถูกต้องครับ ตำนานผีจ้างหนังเนี่ยเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากนะ ว่าเรื่องเล่าร่วมสมัยเนี่ยมันเข้ามาผสมผสานกับความเชื่อดั้งเดิมได้ยังไง
ค่ะ
มันไม่ได้แค่สร้างชื่อเสียง แต่มันเติมมิติของความลี้ลับความอาถรรพ์เข้าไปในภาพจำของคำชะโนดเลย จากเดิมที่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เรื่องพญานาค ก็กลายเป็นมีเรื่องผีเรื่องอาถรรพ์ซ้อนทับ
ดึงดูดคนอีกกลุ่มเข้ามาเลยนะคะ
ใช่ครับ ดึงดูดคนที่สนใจเรื่องเหนือธรรมชาติ เรื่องลี้ลับเข้ามาทำให้ความสนใจในคำชะโนดมันขยายวงกว้างขึ้นเร็วมาก เป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมเลยนะ ที่เรื่องเล่าเรื่องเดียวมันขยายอิทธิพลได้ขนาดนี้
จริงค่ะ เรื่องเล่ามีพลังจริง ๆ นะคะ คงทำให้คนอยากไปพิสูจน์อยากไปเห็นด้วยตาตัวเอง
ครับผม
จากข้อมูลที่ได้มาเหมือนจะมีหลักๆ อยู่ 2 จุด
ใช่ครับ จุดแรกเลยที่เหมือนเป็นหัวใจของที่นี่ก็คือศาลขององค์ปู่ศรีสุทโธนาคราช แล้วก็องค์ย่าศรีปทุมมานาคินี
อ๋อศาลปู่ย่า
ครับผม ที่นี่เป็นเหมือนศูนย์กลางที่คนจะมาสื่อสาร มาขอพรโดยตรงกับท่านเลย คนมาจากทั่วสารทิศเลยนะครับ เอาเครื่องสักการะมาถวายมาขอพรเรื่องต่าง
เรื่องทั่วๆไปเลยใช่ไหมคะ การงานการเงินโชคลาภ
ๆ ใช่ครับ ทั้งเรื่องส่วนตัว เรื่องงาน เงิน โชคลาภหรือแม้แต่ขอให้ท่านช่วยปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆ ในชีวิต
การมีจุดศูนย์รวมแบบนี้มันคงสร้างความรู้สึกผูกพันที่เข้มแข็งนะคะ แล้วอีกจุดหนึ่งล่ะคะที่บอกว่าสำคัญเหมือนกัน
อีกจุดก็คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ หรือบางทีคนก็เรียกว่าปล่องพญานาค
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ ความเชื่อที่ว่าบ่อน้ำนี่คือทางขึ้นลงสู่เมืองบาดาล
ครับผม
แค่ความเชื่อนี้ก็ทำให้บ่อน้ำธรรมดาธรรมดากลายเป็นจุดที่แบบว่ามีความหมายลึกซึ้งขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
ถูกต้องครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ หรือปล่องพญานาคเนี่ยในเชิงสัญลักษณ์ คือการเชื่อมต่อที่ชัดเจนที่สุดเลย ระหว่างโลกมนุษย์กับโลกบาดาล ตามความเชื่อ
ค่ะ
การตักน้ำจากบ่อเลยมีความหมายมากกว่าแค่ เอาน้ำกลับบ้านเฉยๆ
อ๋อ ไม่ใช่แค่นั้น
ครับ แต่มันคือการนำพลัง หรือสิริมงคลจากภพภูมิที่เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์นั้นมาสู่ตัวเอง
อืม
เป็นความเชื่อเรื่องความบริสุทธิ์ พลังในการชำระล้าง หรือแม้แต่เรื่องโชคลาภที่เชื่อว่ามาจากทางนี้ น้ำจากบ่อเลยกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จับต้องได้
พอฟังดูแล้วทั้งศาลทั้งบ่อน้ำต่างก็ตอบโจทย์ความต้องการทางใจของคนนะคะ แต่ก็เสริมกันดี ทำให้คำชะโนดเป็นพื้นที่ที่แบบความศรัทธามันเข้มข้นมากจริงๆ
ใช่ครับ
ทีนี้พอคนไปเยอะๆ การจัดการก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆ ข้อมูลที่เราได้มานี่แจกแจงข้อปฏิบัติสำหรับคนที่ไป ไว้ค่อนข้างละเอียดเลยค่ะ
ครับผม ดูเหมือนจะเน้นไปที่การรักษาความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นหลักเลยนะครับ ถูกต้องครับ กฎระเบียบพวกนี้สะท้อนความพยายามในการหาจุดสมดุลนะครับ ระหว่างการเปิดรับคนจำนวนมาก กับการรักษาคุณค่าดั้งเดิมของสถานที่เอาไว้
ข้อแรกที่เห็นเน้นย้ำมากๆเลยคือ ห้ามจุดธูปเทียนภายในบริเวณป่า
ครับ อันนี้หลักๆก็เพื่อความปลอดภัย ป้องกันไฟไหม้ ลดควัน
ค่ะ แล้วก็คงกระทบกับต้นโฉนดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ลดผลกระทบต่อต้นโฉนดที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ด้วย
ข้อต่อมาคือเรื่องพานบายศรีหรือเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ ให้นำกลับไปด้วยหลังจากไหว้เสร็จ
อันนี้ชัดเจนเรื่องลดขยะเลยครับ
นะคะ เป็นปัญหาใหญ่เลยตามแหล่งท่องเที่ยวความเชื่อแบบนี้
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ ไม่ใช่แค่เรื่องสะอาด แต่มันคือความรับผิดชอบของผู้มาเยือนด้วย การจัดการขยะในพื้นที่คนเยอะๆ แล้วก็มีข้อจำกัดทางธรรมชาติแบบนี้ มันท้าทายมากนะครับ
จริงค่ะ แล้วก็มีข้อห้ามเกี่ยวกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์โดยตรง คือห้ามโยนเหรียญ ธนบัตร หรือสิ่งของอะไรก็ตามลงไป
ครับ อันนี้ก็เพื่อรักษาความสะอาดของน้ำเป็นหลักเลย
ค่ะ แล้วก็คงรักษาความหมายของบ่อด้วยให้เป็นทางเชื่อม ไม่ใช่บ่อไว้โยนของลงไป
ถูกต้องครับ การโยนของลงไปอาจจะทำให้น้ำเน่าเสียหรือเปลี่ยนสภาพไปได้ ซึ่งมันจะกระทบความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ของบ่อโดยตรงเลย
อีกข้อที่อาจจะแปลกใจนิดหน่อยสำหรับบางคนคือ งดปล่อยปลาและสัตว์น้ำต่างๆ
อ๋อครับ
ปกติเราจะคุ้นกับการทำบุญปล่อยปลาแต่ที่นี่ห้าม
การห้ามปล่อยสัตว์น้ำนี่สำคัญต่อระบบนิเวศเดิมของพื้นที่ชุ่มน้ำรอบๆคำชะโนดครับ
อ๋อค่ะ
การเอาสัตว์ต่างถิ่นเข้ามาปล่อย อาจจะไปทำลายสมดุลธรรมชาติเดิมได้ ซึ่งจริงๆ แล้วการเคารพธรรมชาติก็เป็นส่วนหนึ่งของการเคารพความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่เหมือนกันนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ และข้อสุดท้ายที่ดูเหมือนจะตั้งใจปรับทัศนคติเรื่องความเชื่อโดยตรงเลย คือห้ามผูกผ้าแพรเจ็ดสี หรือทาแป้งขูดหาเลขเด็ดตามต้นไม้
ครับผม
อันนี้ชัดเลยว่าต้องการลดพฤติกรรมที่เน้นการเสี่ยงโชคแบบที่อาจจะไม่เหมาะสม
ประเด็นนี้น่าสนใจเป็นพิเศษเลยครับ มันสะท้อนความพยายามของผู้ดูแลนะ ที่จะชี้นำความศรัทธาไปในทางที่เน้นความเคารพธรรมชาติ เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
ค่ะ
มากกว่าจะมุ่งไปที่การขอหวย หรือการทำอะไรที่อาจจะทำลายต้นไม้ หรือทำให้ทัศนียภาพเสียไป
อืม
การปฏิบัติตามกฎพวกนี้เลยไม่ใช่แค่ทำตามระเบียบนะครับ แต่มันคือการแสดงความเข้าใจ ความเคารพในเจตนาของการรักษาคำชะโนดให้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง
พอเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังแต่ละข้อแล้วมันก็สมเหตุสมผลมากๆเลยนะคะ แต่ก็น่าคิดเหมือนกันว่าการห้ามเรื่องโชคลาภบางอย่าง โดยเฉพาะการขอเลขเด็ดที่ก็ดูเหมือนจะเป็นแรงจูงใจสำคัญของคนจำนวนไม่น้อยเลยที่ไป
ครับ เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อน
ไม่รู้ว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ มันสร้างความขัดแย้ง หรือความไม่พอใจบ้างไหมคะ หรือทางผู้ดูแลมีวิธีสื่อสารเรื่องนี้ยังไง
เป็นคำถามที่ดีครับ คือแน่นอนว่ามันอาจจะมีความไม่เข้าใจ หรืออาจจะไม่พอใจบ้างในกลุ่มคนที่คุ้นเคยกับแบบเดิมๆนะครับ
ค่ะ
แต่จากข้อมูลที่เรามีหรือจากการสังเกตการณ์เนี่ย ก็พบว่าทางผู้ดูแลพยายามสื่อสารตลอดนะครับ ทั้งป้าย ทั้งการประชาสัมพันธ์ บอกเหตุผลความจำเป็นในการรักษาความศักดิ์สิทธิ์ สิ่งแวดล้อม
อ๋อ มีการอธิบาย
ครับ แล้วก็พยายามส่งเสริมกิจกรรมความเชื่อในรูปแบบอื่นที่เหมาะสมกว่า เช่นการสักการะ การขอพร การทำบุญที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสถานที่
ค่ะ
ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลา แล้วก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับ ในการค่อยๆ ปรับเปลี่ยนทัศนคติกันไป มันเป็นความท้าทายของการจัดการความเชื่อในยุคนี้เลยครับ
ค่ะ พอเห็นภาพรวมแล้วคำชะโนดนี่เป็นพื้นที่ที่ซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันคือการผสมผสานของหลายอย่างเลย
ครับผม
ทั้งความเชื่อเรื่องพญานาคที่ฝังรากลึก ตำนานพื้นบ้านที่มีพลังมากๆ อย่างเรื่องเกาะลอยน้ำหรือเรื่องผีจ้างหนังที่เพิ่มความลึกลับ
ครับ
แล้วก็มีจุดศูนย์รวมศรัทธาที่จับต้องได้อย่างศาลปู่ย่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในระบบนิเวศที่เป็นป่าชะโนดที่ก็มีความพิเศษในตัวเองด้วย
ใช่เลยครับ เป็นการหลอมรวมที่ลงตัวและน่าสนใจ
และสิ่งสำคัญที่ย้ำกันมาตลอดเลยก็คือ การไปเยือนด้วยความเคารพ ปฏิบัติตามกฎระเบียบนะคะ ไม่ใช่แค่เพื่อรักษาสถานที่ แต่เพื่อรักษาแก่นแท้ของความเชื่อ ของความศักดิ์สิทธิ์นั้นไว้ด้วย
ถูกต้องที่สุดครับ และเรื่องราวทั้งหมดของคำชะโนดเนี่ยมันก็ทิ้งประเด็นให้เราได้ขบคิดต่อนะครับ
ค่ะ ยังไงคะ
ว่าปรากฏการณ์คำชะโนดแบบนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสังคมไทยบ้าง พลังของความเชื่อ ตำนาน มันขับเคลื่อนคนขับเคลื่อนเศรษฐกิจ หรือสร้างความหมายให้สถานที่ได้มากขนาดไหน
อืม น่าคิดค่ะ
หรือในอีกมุมหนึ่ง ความนิยมที่เพิ่มขึ้นเร็วมากจากการท่องเที่ยวเชิงศรัทธาแบบนี้ มันกำลังสร้างแรงกดดันหรือความท้าทายอะไรบ้างไหม ต่อการรักษาสมดุลระหว่างความศักดิ์สิทธิ์กับความเป็นแหล่งท่องเที่ยว
โอ้โห เป็นคำถามใหญ่เลยนะคะ
ครับ เป็นคำถามใหญ่ที่สะท้อนภาพความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ระหว่างคน ความเชื่อ แล้วก็โลกยุคใหม่ที่อาจจะยังไม่มีคำตอบตายตัว แต่ก็น่าจะชวนให้เราคอยสังเกตแล้วก็เรียนรู้กันต่อไปครับ